นี่จะไปค้างที่อื่นแล้วนี่ นี่ โทรไปก็ไม่รับ จะทดสอบความอดทนกันหรือยังไง ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมิตาลิจะโทรตามว่าทำไมถึงยังไม่กลับบ้านอีกดึกป่านนี้แล้ว แย่ละรีบกลับดีกว่า จะ พูดถึงก็มาพอดี แล้วมาทำอะไรในห้องอาเลียนี่ หรือว่าจะสงสัยธนุ แล้วมาสงสัยอะไรตอนนี้ฉันจะออกไปได้ยังไง ถ้าเธอเจอฉันที่นี่คงเกิดปัญหาใหญ่แน่แน่
ใครนะ ใครแอบอยู่ตรงนั้น ใครนะ ใครแอบอยู่ตรงนั้นฮะ บอกมานะว่าแกเป็นใครนะไม่อย่างนั้นฉันจะตะโกนให้ทั้งบ้านแห่มาที่นี่เลยนะ
อย่าเสียงดังสิโถจำผมไม่ได้หรือยังไง
พระเจ้าช่วยนี่คุณเข้ามาแอบ อยู่ในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กันเป็นชู้กับธนุหรือไง
บ้าอะไรเนี่ยผมเข้ามาก็เพราะเหตุผลเดียวกับคุณ
หมายความว่ายังไง
คิดว่าคุณสนใจเรื่องนี้คนเดียวเหรอ ผมก็อยากสืบสวนหาร่องรอยหลักฐานผมก็เลยมาค้นห้องอาเลียนะผมไม่ได้มาหาธนุ
โล่งออกไปที รัฐนี่ก็ฉันตกใจแทบแย่นะ ซ่อนตัวอะไรอย่างกับโจรน่ะ เดี๋ยวเถอะนะ
ขอโทษทีแต่ว่าเรารีบไปดีกว่าเดี๋ยวธนุกลับมาจะยุ่งนะ
เดี๋ยวสิรัฐนี่เจออะไรไหมนี่บอกหน่อย ยังจะตามฉันอีกเหรอนี่ปล่อยฉันนะ
คุณจะไปไหนล่ะ
นี่ปล่อยฉันเถอะฉันต้องรีบตามเธอไปนะ
บอกมาก่อนคุณตามใครฮะ
ฉันอธิบายไม่ได้ตอนนี้แต่เชื่อใจฉันเถอะนะฉันเคยบอกคุณไปแล้วเดี๋ยวก็รู้
แค่บอกคำเดียวผมก็ปล่อยแล้วนะคุณจะตามใครไปไหน อะไร ไม่ไปแล้วเหรอ
ไม่มีประโยชน์เธอไปแล้ว
เธอไหนล่ะ
เพื่อนสนิทของอาเลียน ฉันไม่ทันได้เห็นหน้าผู้ร่วมขบวนการด้วยซ้ำไป
คุณมัวแต่ลีลาบอกมาแต่แรกผมก็ช่วยคุณแล้ว ความผิดคุณชัดๆเลยปล่อยให้ผมยื้ออยู่ได้แทนที่จะพูดดีๆ ไม่มีประโยชน์ที่ต้องสะกดรอยตามแจ้งตำรวจแล้วก็จับจะง่ายกว่านะ แค่สอบปากคำบีบให้สารภาพก็ได้ คุณย่าพูดถูกทำดีเฉพาะกับคนดี ทำคุณบูชาโทษโปรดสัตว์ได้บาป ไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำด้วยซ้ำ คนอะไรเนี่ยร้ายเหลือเกิน หรือว่าเราควรจะเลิกช่วยเธอซะดีกว่านะ
นี่ฟังนะทุกอย่างที่ฉันทำน่ะมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังคอยรองรับทั้งนั้นแหละ
ดังนั้นน่ะ เป็นคนยึดมั่นในเหตุผลเหรอเหตุผลตัวเองเท่านั้นใช่ไหมไขว่คว้าสิ่งที่ต้องการก็พอ
ไม่เห็นจะต้องแจ้งตำรวจเลยในเมื่อฉันก็ทำเองได้นะฉันไม่อยากให้ใครต้องเอาชีวิตเข้ามาเสี่ยงนะ ไหนจะย่าดี ไหนจะย่าอินดู คุณอยากให้เรื่องไปถึงสื่ออย่างนั้นเหรอพวกท่านจะสูญเสียความเป็นส่วนตัวแล้วก็เริ่มเครียดฉันไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ถ้าข่าวเรื่องอาเลียหลุดไปนะ ครอบครัวคุณจะถูกมองว่าไม่ดีนะ